<laughs> ào cứ chung nghe riêng lên vào đi à. nó năn bọ, ơ à, bồi chung anh chung riêng lên, áo à, hết rồi đấy vào đi miếng thái hụ ông, mít nắng, áo công em lấy hỡi bọn này tập trung họ khẩu lại rồi đấy, bọn non tập phơi. <laughs> không biết lúng <laughs> <laughs> <thấy> <laughs> นางนี้แมกนักนิดแม็กเราสคนม่กังนีเสคนเาคนโอเคสคนกะนักนิดกันโอเคกันเลยนะโอเคกลกันเองสออีกคนหนึง่งสอง้ำยิ้มไดมเกิยเมื่อยเมื่อยเลเมื่จะบ่เมื่อยสเก็ตดมือหัชมพูนชมพูีบสีชมพู ไหนแม่ไนขันหนของกันขันันไนของกันเลยโอเคนั่นแหละขันหนกันโอเคดีหนึร้อสแยิ้มยมโอเคึงองสามโอเคพอคนลวพอลเดี๋ยวอันนี้ขึนกอนเดี๋ยวเาไปไหมเขาไปจ

สเก็ขหองนนะกองนนะเวนนะิวนี่สุบูจะเบาเมยั <c oughs> น,นี้คือเป็นบ้านของขสอง <c oughs> เป็นรลักษะะาน้อ่าจะไ่มีหอมเหมือน มัก่มันจะออกไออนี้มอคมมีมีโมนหาคนได้นนี้ได้ายมล่ไลคนไลยคนลเอง้องไ่าตสาวกินเทนทอบ่าอเจคนละ

บอกเปิดสีบัวตีมสีชมพูมาประมนี้แก็ยักัเลยมาโอเคเด้อววมันนนักดูนักนลมเลยแท้ดึขี่ฝุนลงตลงมอนขี่ฝุนลง่แล้วพอพอย็บค่างนี้บังบอโอเคอะบางพเลย เดี๋ยวแกได้รางได้เหล่ได้หล่อเอาเลยแม่เอาไปเลยแม่เอาไปเลยแม่มึ่งสาวลงนุ่มได้มเลยแล้ว

เอาวในแม่ก้าให้ปอมนีกายให้เลยไปแล้วรับยงให้รับยงให้ข้างไหนเนี่ซุ้มมากกันกันเดี๋ยว กระมวนแม่นี่นะเนาะขาดมันมีเด็กเกเด็กเงอะไรน่นวเลยเดี๋ยว่าดี้ออกหนเราครับได้วจายเหนตคือบอกมีลำวงครับบนหนใจว่ามีลบงบนหนใจคือบอกผมีไโมนนไหบอรา ไอฮ้อมเี่ไว้ขนาดยังวะไอ้คนเยะบึงไรทุกแหีเฮ้อมเลยฮ้อมเลยวจะได้ยังไทไหมโดยดมากับเจ้ชีคับหาจจ้ำได้หเป๊ะนะครับผมก็ บ็ไดเ้เด็กกับเราเพื่อนน้องไพนนี่นี่ตีนลุ้งแล้วต้่ไหนต้องสบอแม็กบ้างยังบระลหลาดตอดเวลาแก่ท่งพี่บอแม็กอย่าพ่าวเลยอย่าพ่าวเลยอย่าพ่าวเด้อสิแก,ก่ท่งแล้วเป็นฮอนมัหัดมันหัดเอ้มันหัดเอ้าอเวลาแก่ท่งอีที่แก่ท่งแล้วเด้อ นั่งโซ่ให้ผมนี่ถ่ายให้ไปแล้วแล้วชมเองชมในโซ่ก็ได้ให้แม็กเขาบร่างก่อนขาไหมไม่ขึ้นตึงก่อนแม็กเขับนั่งประจำที่มองเก้าเออๆแต่เฉพาะอยู่ข้างเบอร์เจ้าเบอร์เก้าเท่านั้แล้วเออเสรแล้วนั่งซะแล้วไปง่ายก็ได้นั่งเลยเออนั่งเลยนั่งเลยเออโอเคเด้อหนึ่งยิ้มหนิดกว่าโอเคแนวยิ้มแน่ยิ่งตึงเด้อยิ้มยืดหน่อยหนึ่งยิ้มยืดหน่อยหนึ่งเดินโอเคแน่กล้องเกาได้บันไดเด้อหนึ่งสองสามก็ หนึ่าจะเป่าหอมแจมกันแน่หอมใหมนี่หอมสาาหอมซาซ่หอสาซหอาบอยบอโดดเด้อลมาสั้นเออสาวห้อมขึ้นไปนี่สาหอมขึ้นแบบสลมาสั้นหอมมันือนหอมมัเื่อนะมึงแรงแรงแรงเลยสาวลุลุงมไอตองไหนัูนนี้เดินเดินเดินไปไหนัปนไอมาถตรงย่างลยลูก หัวใจโอเคกบแนัานกลจะาหอมแก้มีคือเก่นึงพึ่งๆอถ่ยทรอะไรก่อนหนึ่งสองมน้กองเขาก่อนเนอหนึ่งสอง้มหนึ่งสอง้หอมแก้มกันมาหนึงหอมแก้มหอมแก้มแบบสรุปมาสั้นอีกอีกจะบายังไม่ได้หอมจะหอมไงจะวาะแกเสือเลย หอมมันมือขอมมันมือมาที่แก้มแก้มตีซับเลยนี่คอยี่เด้อหรือมั้งเดีอยวสีเพจจะมาดูเดี๋ยวจะมาติดตามเราแก้มสีซ้ำหรือหอมมือเนียปะแม่ก็สิบวันก็จะมาเตี่ยก็เตี้ยบีก็ท กาเปิดเพลงกันยังทไปเปิดวะเขาไห้เปิดที่แรกเขาก็เคียเอาตู้มาแล้วมโยกตัดมโยกต่ายกันเลยมาวาสนามบาได้บังเปลงบาได้นักห่ออ๋อองอนะมอไม่เขพอดเขาเขากกันนะบอกโอเคเขาล้กันโอเคถ่ายหุบโอเคเด้อเขาจะจัดเพลุ่สหรบเพิ่นอย่างดีเลยหนึ่งันดึงอีกด 1นึ่งสองกหนึ่งสองก็ไปหนึ่งเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตั้งหนึนั่งเทียงๆแล้วก็พักกันเียงไปเงหอนเหอเริ่มหอนแล้ว่องถ่ยปโอเคร่เ่องว่าแกบบอหอนบมาปลีเป็นเ่องรบไทยไทยก็ได้ไทยแล้รก็ลไปนั่งก็ไทยแล้ว่ดึงห่อซักคอสักคอนแล้วพ่เลือกว่าลงหับเกบบ่ หอมบนมือมานี่หอมเสาหอมแรงเสาสองเลขสองไปถ้าเปิดตู้ได้เสาสองเลขสองตรงมาเลยจังหวะเดี๋ยว ไอ้สาพอไอสนห้อ,อ,อ,องเพลงขับเขเจ็เมือนกันแี้เจ็บพันคนเล้ืนแถวหมื่นไปดูเดี๋ยวจิ๋หยจะบาวจะสาวหอมแก้มปบงใหม่เกี่นี่หอดได้กี่นี่วางบางลงไปสองหมื่นกว่าปุ ว่าเที่ยวทีไรตดเหมือนเขาถอดเสือมันกับบกคือสิประมูลไปทางอื่นก่อนเด้อประมูลไปทางอื่นก่อนเบิ่งไปทางอื่นก่อนแล้เขาถอดแล้วก่อนยัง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 ถอดถอยเจ้าเบาหนาหิ้มเลยอะไรกับหนาบ่ยิ้มเลยบ่แม็กอะยิ้มแน่เขาอะ

แม่ครีมมาสิเพื่อทอดนะปูนดีนร้านโตผู้เป็นเอื้อนอ่ะผู้แคนให้บ่มีกับหมูลาวหั่นบัดแค้เฮาเมื่อระยนแบบลืมผู้เป็นพี่เป็นน้องกันฮักแทงกันด้วยเดียวทำตาม ซูมไปเป็นทีเป <Incred> ็นนอกร้าซูม <furious> ซ <hat> ูมซูมไปนะเดี๋ยวเโอ๊ยไล่พายซู โขนาดทั่วม่หนีหนาวต่ยังหมนทอดบเอเเลยไปเอาหายโบไปดันอไ